กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 นะคะเป็นชุดทำงานของบิ๊กโจ๊กค่ะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะคะก็มีการประชุมเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานอย่างที่บิ๊กโจ๊กบอกไว้ตั้งแต่เมื่ออาทิตย์ก่อนบอกว่าอังคารที่
ครับ บิ๊กโจ๊ก
19 จะมีการประชุมทั้งปปท.ปปช.ปปง.สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินกรมบัญชีกลางกรมสรรพากร DSI
ครับคือทั้งหมดเนี่ยนะฮะที่บิ๊กโจ๊กบอกว่าต้องมีการไปประชุมกันเนี่ยนะครับเพื่อที่จะหาพยานหลักฐานคุณผู้ชมครับเกี่ยวกับการฮั้วประมูลบริษัทปพัฒนารุ่งโรจน์ก่อสร้างจำกัดรวมไปถึงบริษัทปรวีกนกก่อสร้างจำกัดนะฮะของนายประวีณจันคล้ายหรือว่ากำนันนกเนี่ยคุณผู้ชมครับที่ไปชนะการประมูลโครงการของภาครัฐไปทั้งหมดเนี่ย 1,544 โครงการนะครับ ซึ่งการประชุมวันนี้ฮะบิ๊กโจ๊กครับในฐานะประธานคณะทำงานคลี่คลายคดีการฮั้วประมูลของกำนันนกก็ได้มีการวิดีโอคอลนะฮะมาจากประเทศจีน เนี่ยนะฮะ โดยประเด็นสำคัญของการประชุมในวันนี้นะครับเพื่อตรวจสอบในทุกมิตินะครับเรื่องของการชนะการประมูลบริษัทของกำนันนกครับว่าชนะอย่างถูกต้องหรือเปล่า มีการเลี่ยงภาษีหรือเปล่า รวมถึงเส้นทางการเงินนะครับว่าถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า ซึ่งข้อมูลตรงจุดนี้นะฮะจะดูจากกรมบัญชีกลางครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งการที่มีหลายหน่วยงานเข้าไปตรวจสอบนะครับก็จะทำให้เกิดความเป็นธรรมและความโปร่งใสนะฮะเนื่องจากที่ผ่านมาบริษัทของกำนันนกนั้นยังไม่เคยถูกร้องเรียนเรื่องของการฮั้วประมูลเลย โดยหากตรวจสอบนะครับพบว่ามีการฮั้วประมูลและมีเจ้าหน้าที่ ที่เกี่ยวข้องกับภาครัฐไปเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยนะฮะทางปปชเนี่ยคุณผู้ชมครับเขาจะเข้าไปจัดการในส่วนนี้ทันทีและหากจะมีการอายัดยึดหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับทางปปงเนี่ยเขาก็จะเข้าไปดำเนินการครับ ส่วนความเคลื่อนไหวนะฮะที่ DSI ครับหลังจากที่เมื่อวานนี้พนักงานสอบสวน DSI เนี่ยเขาได้มีการเรียกนะฮะบริษัทเอกชนที่ร่วมยื่นซองประมูลให้ปากคำเกี่ยวกับ2โครงการที่บริษัทกำนันนกชนะการประมูลเนี่ยนะครับมาพูดคุยนะครับโดยโครงการแรกคุณผู้ชมครับเป็นโครงการการก่อสร้างทางหลวงหมายเลข375สายอำเภอดอนตูมตำบลลำลูกบัวนะฮะงบประมาณ 2560 นะครับ เป็นงบประมาณปี 2560 นะฮะก็เรียกมาทั้งหมด10บริษัทครับ ส่วนอีกโครงการหนึ่งฮะคือโครงการก่อสร้างทางหลวงหมายเลข375สายตำบลลำลูกบัวบรรจบทางหลวงหมายเลข346ซึ่งเป็นงบประมาณนะครับในปี 2564 ก็เรียกมาสอบปากคำอีก10บริษัทครับคุณผู้ชมครับซึ่งล่าสุดนะฮะวันนี้พนักงานสอบสวนของ DSI ครับได้เรียกบริษัทที่ร่วมยื่นซองประมูลจากทั้ง2โครงการเนี่ยมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับรวมทั้งหมด20บริษัทครับโดยแบ่งเป็นโครงการในปี 2560 นะฮะ10 บริษัทอย่างที่บอกไปครับก็ประกอบไปด้วยท่าราบก่อสร้างจำกัดนะฮะมีบริษัท ON Construction จำกัดนะฮะมีบริษัท Seco Transport จำกัดมีห้างหุ้นส่วนจำกัดสุนิสาจุรารัตน์การโยธามีห้างหุ้นส่วนจำกัด TJN Trading นะฮะห้างหุ้นส่วนจำกัดมาศศรีจักรกล นะมีบริษัทกสิดิตเอนจิเนียริ่งจำกัดนะครับบริษัทเจริญกิจ CK จำกัดห้างหุ้นส่วนจำกัดกิจสินเลิศห้างหุ้นส่วนจำกัดวประยูนก่อสร้าง 1984นะอันนี้เป็น 2560 นะฮะที่มีการ เหมือนแบบไป ยื่นซองร่วมกันต่างๆนานาใช่ไหมวันนี้ในครั้งนั้น
ค่ะเหมือนไปซื้อซองแต่ว่าพอถึงวัน e-bidding แล้วไม่ได้ไปประมูลกับทางบริษัทของกำนันนก
ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นอะไรยังไงหรือเปล่า
ค่ะ
เนี่ยนะฮะ ยังมีอีกนะปี64
ปี 64 10 บริษัทนะคะมีห้างหุ้นส่วนจำกัดสุวรรณกิจกำแพงก่อสร้างบริษัทโรจนากรพาณิชย์ 1981 จำกัดบริษัท SON Engineering จำกัดบริษัทบุญสหการสร้างจำกัด ห้างหุ้นส่วนจำกัดน้องเล็กสถาปัตย์ห้างหุ้นส่วนจำกัดประโยชน์การโยธาบริษัทตีนไลท์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดบริษัทเทิดไทยแอนด์โคจำกัดบริษัทพันนีวรกิจก่อสร้างและขนส่งจำกัดและบริษัททาราวันคอนสตรักชั่นจำกัด ตั้งแต่ช่วงเช้าตัวแทนของบริษัทก็ทยอยเดินทางมาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนของ DSI ทางเจ้าหน้าที่ใช้กระดาษปิดบริเวณกระจกห้องประชุมนะคะป้องกันไม่ให้สื่อมวลชนบันทึกภาพขณะที่มีการสอบปากคำ ส่วนการสอบปากคำเมื่อวานนี้พบว่ามีบริษัทเข้ามาให้ปากคำทั้งหมด 12 บริษัทค่ะมีการทำหนังสือแจ้งเลื่อนการให้ปากคำ 8 บริษัทโดยให้เหตุผลว่ากำลังอยู่ระหว่างการเตรียมเอกสารบางรายก็ชี้แจงว่าตัวแทนผู้จัดการบริษัทไม่สะดวกเพราะว่าหมายเรียกกระชั้นชิดเกินไปทั้งนี้ทุกบริษัทต้องมาพบกับพนักงานสอบสวนเพื่อให้ปากคำถ้าไม่มาจะมีความผิดก็คือรับโทษจำคุก1 ปี มีรายงานเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าพันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมลรักษาราชการแทนอธิบดี DSI มีคำสั่งไปยังทีมโฆษกของ DSI ว่าจะขอให้รายละเอียดทั้งหมดหลังจากมีการสอบปากคำบริษัททั้งหมดเรียบร้อยแล้วก็คาดว่าจะเป็นวันที่ 20 กันยายน เรียกบริษัทต่างๆมา 3 วันนะคะ 18 19 20 ค่ะ
ครับ โอ้โห ก็เป็นประเด็น ที่เรียกว่ายังไม่จบไม่สิ้นนะฮะ
ค่ะ
ก็มีการขยายผลกันไป